อ๋อวันนี้เป็นแบบว่าลุคแบบ black on black เนาะใช่ครับผมก็เป็นลุคแบบ ใส่สูทสีดำใส่เสื้อหนังสีดำอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็คือ
เออพี่เน็ตแบบ
มีความเซ็กซี่ด้วย
เกินมาก
คืออันนี้เหมือนกับให้เข้ากับธีมซีรีส์ของพวกเราครับ อย่าเล่นกับอานนท์ก็คือพวกเราจะมาทางเซ็กซี่
นี่เป็นเอื้อครับเป็นเอื้อ
เซ็กซี่
มันได้เหรอ
ได้ครับวันนี้ผมเป็นแมวขาวเขาเป็นแมวดำไงแบบว่า contrast กัน
ไม่ฮะ ไม่แต่ส่วนมากคือตอนช่วงนี้อากาศที่ไทยร้อนครับ ก็เลยเหมือนกับให้เข้าธีมหน่อย
เออต้องถอดไหม
มันเกินไปมันเกิน
ถ้าถอดแล้วไม่รู้ว่าใครจะตึง
จะตึงเหรอ
เปลี่ยนไปนิดนึงมัน
อ๋อเพราะพี่ว่าถอดก็ดีนะ
อ๋อไม่จริง
จริงๆก่อนออกมาเขาก็เหมือนกับพยายามปิดให้เพราะว่าใช่
เออ
มันแบบมันโป๊มากครับผมใช่มันโป๊มาก
แดดออก
ทางเซนเซอร์อ๋อไม่จริงๆคือแบบว่าตอนที่เราแบบมาออกงานอะไรเงี้ยเราก็จะเช็คให้กันอยู่ทุกครั้งอะไรอย่างงี้ครับใช่
เออ
ก็ต้องเช็คกันก่อนอะไรเงี้ยครับ
พูดถึงซีรีส์ของเราหน่อยดีกว่าเป็นยังไงบ้างโอ้โหไม่เบากันเลยแต่ละ EP
ครับผมก็ตอนนี้ก็ผ่านไปหก
EP
ใช่ผ่านไป6ตอนแล้วครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ให้แบบว่าให้การสนใจให้แบบมีการแบบ support ด้วยจนเรตติ้งอยู่ในช่องตอนนี้ก็คือแบบพุ่งมากๆก็พวกเราดีใจมากๆเลยนะครับขอบคุณที่ทุกคนชื่นชอบผลงานจากเราทั้งสองคนครับผม
ครับผมแล้วก็ฝากติดตาม EP 7 ด้วยครับผมจะบอกว่าถ้าทุกคนดูตัวอย่างแล้วก็จะเหมือนกับผมแน่นอนครับผมก็เหมือนกับ
ใช่
คือ มีดราม่าแน่ๆใช่ก็จะบอกว่าหมามีน้องเอื้อครับ
อ๋อ
ก็อย่าดุพี่คิงเยอะนะครับ
ใช่
อันนี้คือกลัวน้องกลัว spoil เหรอ
ว่าเออ spoil เหรอ
กลัว spoil
นิดนึงค่ะนิดนึง
อืม
จริงๆแบบว่ามันคือมันมีมากกว่านั้นครับผมแบบว่าแบบทั้งแบบว่าทั้งฟินทั้งขมทั้ง happy ก็คือในเจ็ดจริงๆอ่ะคือทุกๆ EP อ่ะมันจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะพี่แบบจะสุดก็ไม่สุดจะขมก็ไม่สุดจะ happy ก็ไม่สุดอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบมันจะสลับไปอะไรเงี้ย
แต่ต้องรอติดตามเพราะว่าจริงๆก็ยังมีอีกหลากหลาย ความสัมพันธ์ครับผมเพราะว่าจริงๆคิงเอื้อก็เหมือนกับ
ใช่
ถ้า EP หน้าเป็นดราม่า EP ต่อไปก็น่าจะต้องรอติดตามครับ
ก็น่าจะ happy
แต่สนุกการันตีทุก EP แน่นอน
ใช่ครับผม
โอ้วันนี้มันมีการเพิ่มนะ
ฮะ
มันมีการเพิ่ม
อ๋อใช่ครับผมก็ไอตอนแรกอ่ะมันมีแค่8ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เราก็คือ
แต่
up มาเป็น10แล้วครับใช่ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะติดตามจนจบ
ครับ อืม happy ไหมแบบว่ามันเพิ่มตอนอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับเรียกร้องแต่ที่ก็มีแบบจาก8ก็เป็นแบบเออ10เลยอะไรอย่างเงี้ยทุกตอน
ใช่ครับผมก็ประมาณนั้น
ครับผม ไม่ได้ยิน
ความพิเศษอะไรของตอนนี้มันจะมีอะไรไหมความ
อ๋อก็มันก็จะมีความแบบว่ามีการ ข้ามความสัมพันธ์ไปในทิศทางไหนก็อยากจะให้แบบช่วยกันดูด้วยครับผมเพราะว่า อีกไม่กี่ EP ก็จะจบแล้ว
ใช่เพราะจริงๆถ้าพูดไปก็คือกลัว spoil ครับผม
ครับ
ก็อยากให้ติดตามเหมือนกับเอาใจช่วยพี่คิงกับเอื้อว่าจะแบบได้คบเป็นแฟนหรือเปล่าหรือว่าเหมือนกับความสัมพันธ์จะเป็นยังไง
เป็นยังไง
ครับ พี่ขอถามพี่เกดหน่อยสิตอนนี้เราได้ติดตามไหมว่าเออมัน ไหนอะไรไงก็ที่เจตตอนก่อน
ครับผม
ใช่ไหมเอออย่าเล่นกับนนท์ตอนนี้เราได้ฟังหรือว่ามีการทำถึงขั้นไหนอะไรแล้วที่เจตติดตามอยู่ครับ
ครับผมก็ถ้าเปิดตอนนี้ก็คือทีมของพี่เจตครับผมก็กำลังแบบจะแบบว่าใช่ก็กำลังแบบจะเริ่มกับทำบทด้วยแล้วก็กำลังแบบว่าจะประชุมกันอยู่ครับส่วนเรื่องอย่าเล่นกับอานนท์ก็ตอนนี้ก็คือปล่อย
อ่า อืม
on air แล้วก็แบบมี content อะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับผม